อันนี้ก็คือผงวุ้นนะครับทุกคน นะ โคนนะครับทุกคน เอาให้มันเดือดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ชาเขียว ใช่ชาเขียวลงไป และก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำคือ พริก ใช่แล้ววุ้นพริกกับวุ้นชาเขียวนะครับทุกคน ชาเขียว เราก็ใส่ชาเขียวลงไปนะครับทุกคน เอาละคนเราไม่ใส่เข้ามาที่ตะเกียงน้ำมันนะครับผมไม่ใช้ได้ไหม เย้มาว่ะมาแล้วว่ะ เอาละครับทุกคนทุกท่านฮะ และนี่ก็เข้าขั้นตอนสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ วุ้นของพริกนะครับทุกคน เทเดเดน โหเยอะนะพอสมควร ถึงขั้นตอนที่เราต้องตำนะครับทุกคน ผมใส่เยอะมากไม่เป็นไร ก็ได้อยู่แหละ ตามด้วยพริกนะทุกคนโอ้ my god โอ้ my god อือหือ ทุกคนอันนี้ก็ วุ้นพริกนะ กลิ่นพริกแรงมากสวัสดีกับผมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านชาวปู่ชาวบ้านหนองบัวโฮงหนองบัวแห่นะครับทุกคนชาวไทยทุกคนรวมกันถึงทั้งโลกนะครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีกับผม Bird Nong Krating กันด้วยนะครับไอ้ วันนี้นะครับทุกคน นี่ วุ้นนะครับทุกคนอันนี้วุ้นในฟังนะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Bird Nong Krating นะครับทุกคนวุ้นพริก กับอันนี้ไม่ใช่แม่หางจระเข้นะครับทุกคนแต่มันคือวุ้นชาเขียว เป็นไงล่ะไม่เคยได้ยินชื่อใช่ไหมวุ้นชาเขียวนั่นแหละทุกคนอ่ะ ทุกคนงงใช่ไหมว่าทำไมมีวุ้นสองวุ้นนี้อ่ะ ผมจะอธิบายกติกาง่ายๆนะครับทุกคน มา ตอนนี้ก็มีก้อนหิน10 ลูกนะครับทุกคนเย่ใช่แล้วเป็นไงล่ะ10 ลูกนะครับทุกคนกติกาของผมมีอยู่ว่า เอากระป๋องไหนมาละอ๋อทุกคนเห็นกระป๋องโค้กไหมมานี่ นี่ อันนี้ก็คือกระป๋องโค้กนะ ใช่กระป๋องโค้กกับ กระป๋องน้ำธรรมดานะดู กระป๋องน้ำธรรมดานะเนี่ย มี10 ลูกนะทุกคน มันคือการแข่งขันระดับโลกของ Bird Nong Krating นะครับทุกคนหาที่ไหนไม่ได้นะ แล้วก็เอาง่ายๆเลยก็คือ ผมจะอยู่ที่นู่น อยู่ตรงนู้นนะ ผมจะยิงเนี่ย 10 ลูกให้โดนสองกระป๋องนี้ ถ้าผมไม่โดนหนึ่งลูก ผมก็ต้องกินพริกหนึ่งคำ ไอ้กินวุ้นพริกหนึ่งคำ แต่ถ้าผมโดน ไอ้โดน ผมต้องกินไอ้วุ้นนั้นหนึ่งคำเหมือนกัน เอาเป็นไงล่ะ ก็จะรวมๆ 10 ลูกรวดนะครับทุกคน แล้วก็กินรวดเดียวนะครับทุกคน เจอกันวัยรุ่น กติกาเกมเริ่มขึ้น ระดับ ณ บัดนาว ไม่ใช่ ณ บัดนี้ นะโมพุทธายะ จงโดน จงโดน กูต้องกินวุ้น วุ้นชา วุ้นชา วุ้นชานะครับทุกคน ไม่ใช่ประยุทธ์นะ เอ้ย ไม่ใช่ พูดอะไร พูดอะไร นักแม่นระดับนักศึกษานะครับทุกคน ยิงสนามแรก โอ้โห คนละปีคนละทาง ไม่โดนนะครับทุกคน ต่อไปเดี๋ยวผมต้องจริงจังนะ ต้องจริงจังนะ งงดิ ปัดขวาเพื่อส่องผล อุ้ย ได้กินพริกนะแม่ ก็แล้วมันจะแปลกพริกหน่อยเดียวแล้วนะ เดี๋ยวนะ ผมโดนโคกนั้นนะ ผมกินสองคำนะ ผมโดนโคกนะ ผมกินสองคำนะ เดี๋ยว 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 มันต้องอยู่มุมเสียงแบบนี้ ไม่โดนทางหน้าก็โดนหลังอะ อู้ นี่ โอ้ย บอลบุย อุ้ย ไม่ได้กินเลยก็แบบ มา ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ มันเด้งครับทุกคน มันเกิดจากทฤษฎีของแรงโน้มถ่วงครับทุกคน มันเด้งแบบเนี้ย แบบเนี้ย มันไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อู้ เหลือหกลูกเลยเว้ย นี่ พริกหมดเลยก็ ผมได้กินสองคำนะ ตากล้องซูมไว้ที่ความแม่นระดับพระกาฬแบบนี้ โอ้เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาตัวหน้าแล้วเราเก็บตรงหลัง โอ้ เหลือสามนัดสุดท้าย สามนัดสุดท้าย เดี๋ยวผมไปยิงตรงนี้ ตรงใกล้ตากล้องเลย เพราะว่าระยะทางมันเท่าเดียวกันนะครับทุกคน ดูไว้นะ ดูไว้นะ เอาหน่อยตากล้อง เอาหน่อยดี โคกกับบ้านนี่ดี ฮะ เอาโคกอะ ถัดไปอะ กลัวไอ้หนึ่งกลัวเข้าหลังคาบ้านเปื้อนอะ เนี่ยเหรอ อู้ มันดิดเป็ดๆ เนี่ยแฮ อู้ แฮได้กินเบอร์กี้คำไปได้อีก แฮตายเลยแกโป้เฮา ตากล้อง พิเศษคือผมเข้าไปใกล้หน่อยก็บอก อีตายเลยเว้ย มันอยู่ไกลกว่าเดิมอยู่ นะ มา โอ้ย เจ้าปุ๊ด รถเด้งสัตว์แน่ เกานี่ยุ่งเลยเว้ย หล่อเบิดหล่อหนองทิ้งหล่อจบเลยเว้ย เนี่ยมันแป๊ดๆ เนี่ย ซักมาได้อะ ผมขอเต๊อะทุกคน ผมขอเต๊อะ ผมขอเต๊อะ ผมก็อยากกิน นะ นะ มา เอามากินกันเถอะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปไป 2 วัน เพราะว่าเนื่องจากผมอะติวเน็ตทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะ มา อันนี้กี่คำวะเนี่ย โอ้ เอานะทุกคน <laughs> ดูพริกก่อนดิ อู้ แฮตายแล้วเว้ย มา มา ตากล้องเข้ามา เดี๋ยววันนี้จะมา ASMR ASMR นะครับทุกคน พริก บูนพริก เฮียเผ็ด เออ เฮียแม่งบ่มีรสชาติเลย เออ อันนี้ดีกว่า อ่ะ นี่ก็ได้ อันนี้ก็เราได้กินสี่คำนะ เดี๋ยวนี้ผมจะกัดทีหลัง <laughs> คำไม่เล็กเท่าไหร่นะครับทุกคน คำไม่เล็กเท่าไหร่ <laughs> อร่อยมาก อร่อยมากอะ <laughs> อื้อหือ เฮ้ยทุกคน อร่อยจริงนะเว้ย <laughs> อะไร อันนี้คำที่สองนะครับทุกคน มาคำพอดีคำ ไม่ใช่คำธรรมดา หนึ่งช้อนพอดี อื้อหือ อื้อหือ คำ
โห ได้สี่คำ ยกขึ้นหมด
คำที่สามครับทุกคน กำเล่นมาเลย อื้อหือ ก็ทำคลิปวันนี้ก็ยิงหนังสติ๊กแล้วก็มา ASMR ได้ไงก็งงนะ อื้อหือ อันนี้ได้คำเดียวนะ อ่ะ เดี๋ยวตากล้องมาผมคิด เดี๋ยวตากล้องมาผมไอ้เข้าข้างเกิน มา โอ้ เอาทุกคน ผมปวดท้องอ่ะทุกคน ปวดท้องอ่ะทุกคน ก็ผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมด้วยนะครับทุกคน ไม่ไหวแล้ว